ขุนคนนี้
เป็นยังไงเพื่อน
ทั้งไอ้คอร์ดที่มึงอยู่กับกูไอ้ขุนตลอดเวลาและและมึงไอ้ควย
อ่ะ
โอ้ย ไอ้ฮานี่มึงหมาไงเนี่ย
กูไงเพื่อนมึงตอนนี้ยายคอยไล่พี่ค้ามออกจากบ้านแล้วไม่มี
ทำไมเสียงมึงเศร้าขนาดนั้น
หมดเวลาทำงานนี่เที่ยงคืนแล้วไง
ไอ้ลิเกบ้าอะไรเล่นเที่ยงคืนหมดแรง นี่เพื่อน
กูเนี่ยว่าไง
มึงหักห้ามใจบ้างเถิดมึงชอบใครมึงรัก
ชอบน้ำค้าง
มึงก็รู้น้ำค้างมันแอคจะตายมันชอบคนที่ร่ำรวยเพื่อนอีกครั้งหนึ่งมันไม่มีโอกาสได้หรอกมึงไปรักมันกว่าและอีควรอีควรดีกว่า
กูจะรักอีควรได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
ก็ในเมื่ออีควรน่ะมันเป็นหัวใจของไอ้ขวยเขา
อ่ะฮะควรควรควาย ควรควาย
มึงอะพวกมึงอะ
ทำไม
ชอบ
แอบ
อ่ะ
อีควรอยู่
ชอบกิ
อ๋อฮะอ่ะถ้าเกิดยายควรมึงเอาไม่ได้มึงเอายายคอยก็ได้
เฮ้ย
นะ
ตีปากตีปากตีปาก
เอาเอาทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะ
เออ
อย่าคอยกูจองกูชอบเขา
อ้าว
ฮะ
ไอ้เติ้ลไอ้ฮานเนี่ยเด็กน้อยให้กูเถอะ
คน
เด็กน้อยแหละแกเฒ่าแล้ว
เอออีกยายควรกูดูไอ้ชื่ออะไรวะยายคอย
ไม่ค่อย
กูดูมาตั้งนานแล้วแอบรักมาตั้งแต่แบบบอกตั้งแต่เลี้ยงกูมากูอยากจะได้แม่ของกูเนี่ยมาเป็นเมียกูเอง
อ้าว
สักวันหนึ่งกูหวังใจไว้ว่าหาก
เออ
เออ
แม้กูมีโอกาสกูจะไปบอกน้ำค้างว่ากูไอ้ขุนรักน้ำค้างหมดหัวใจ
พี่ขุนจ๋า
ดี
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยใครวะ
ไปแล้ว
โอ้
แดดดี แดดดีอยู่หรือเปล่าอ่ะ
ไอ้ ไอ้ด่าดี
ตอนนี้แดดดีไม่ว่างนี่มาดูแดดเดียวนี่แล้ว
โอ้ย
โอ้เนี่ยนะแดดเดียว
อืม
ถ้าโดนแดดเดียวนี่ก็ดักแด้น้อยได้เลย
มีอะไรไม่ทราบ
โอ้จะมีจะเมีย
แดดดีจ๋า
แดดดี
มีอะไรไอ้อ้วน
วัน อุ๊ย วันนี้เขาสวยเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หาเฮ้ยของกูเด้อมึงอย่า
พี่
นี่ไอ้ควาย
พี่พี่ขุนจ๋า
เขาเขารักมึงหรือเปล่า
ถามว่าสวยไหมเหรอ
มันต้อง
ใช่
ออยสวยที่สุดสำหรับพี่อยู่แล้ว
ว้าย กูอยากจะอมกูอยากจะอมโบสถ์มารวมมาคุยจริงเลย
จะอมทำไมอ่ะ
คือคือที่ถามว่าสวยไหมเนี่ยนะเพราะว่าตอนเนี้ยหนูโตเป็นสาว
มึงล่ะ
หนูมีความรัก
เจ้ามีความรักเหรอสมควร
ใช
ว้าย่มึงแน่นอนไอ้ควาย
แน่แน่ มึงแน่แน่มึง
ไอ้ควาย
รักใคร
แน่แน่
เออของมึง
บอกพี่เดี๋ยวพี่ติดต่อให้เลย
หนูแอบชอบมาสี่ห้าปีแล้ว
สี่ห้าปีให้
ว้าย
สี่ห้าปี
ด้วย
ไอ้หากูมาห้าวันเนี่ย
เดี๋ยว ในเรื่องในเรื่องในเรื่องสี่ห้าปี
อ๋อ
แล้วเขามีอักษรย่อพอบอกได้ไหม
ก่อนจากสอนย่อเอาสีชุดกันแล้วกัน
สี่ชุดก่อนเลยเหรอเขาใส่สีอะไรวันนี้
ใช่ เขาใส่สีแดง
ว้ายโอ้
โอ๊ย นี่
ย
กูกู
มึงไปของมึงอะสีชมพู
กูสีชมพูหลุดแล้ว
หลุดเลย
ของมึงก็
มึงเทาออกเหลือมึงคนเดียวแล้วสีแดงเลือดหมาของมึงคนเดียวแล้ว
เออ
เลือดนก
เลือดนกของมึงคนเดียว
มดฝูงมีกูงามสุดละ
ไอ้ควายของมึงเนี่ยไอ้ควาย
แล้วยังไงต่อ
แน่นะ
อะไร
แล้วเขามีเอาเอาบอกชื่อเป็นอักษรย่อก่อนได้ไหม
ได้สิได้สิจะได้ลุ้น
ครับ
อักษรย่อเนี่ยนะเขามีอักษรย่อ ขอไข่
ขอไข่
บอกแล้ว
ขอไข่ขอไข่มึงต้องเป็นมึงไอ้ควาย ไอ้ควายเอ้ย
มึงพูดคำเดียวไม่ต้องยาวลากหาย
ไอ้ ไอ้
มึงนี่มึงนี่เองเป็นผู้จริงไอหัวควาย
เอ้ยแค่ควายก็พอมีหัวมาอีก
ควาย
เดี๋ยว
กูแน่เลย
เดี๋ยวติดต่อให้เดี๋ยวติดต่อให้
จริงนะ
ถ้าติดต่อให้สัญญานะว่าวันคืนนี้มึงจะลาออกจากไม้มิ่งเมือง
ดอกเอาจริงเลยไอ้ป้อแลกเอาเถอะไหนไหนมึงก็บ่นก็กูมึงอยากออกตลอดอยู่แล้ว
ผมออกแน่ครับ
เมื่อไหร่ ที่หลุยมองมึงมองอะไร
ไม่กูกำลังคิดอยู่เพราะว่าเขาจะออกรถให้กู
อ่า
ถ้ากูได้รถปุ๊บกูก็ออกจากดอกไม้เลย
โอ้มึงอยากได้รถอะไรป้อ
ผมอยากได้มาสด้าหก
มาสด้าหกรุ่นใหม่เลยเหรอ
หกโลใสนั่นนะ
พอๆกับรถสอนรักเลยสิอย่างนั้นนะ
เอาอย่างนี้สมควร
ฉันจะบอกว่า
ไอ้ควายมึง
ขอไข่ที่ฉันบอกเนี่ยนะ
ขอควายขอควายขอควาย
เอ้ย ขอไข่ที่ฉันบอกเนี่ยรูปร่างหน้าตาก็หล่อมากจะบอกว่าเขาเนี่ยนะ
มึงแน่ๆ
หล่อประดุจเทวดา
ฮะ
ที่ลอยลงมาตุ๊บป่อง
ตุ๊บ
ตุ๊บป่อง ตุ๊บป่อง
ตุ๊บป่อง
ทางนี้นะทุกปองทางนี้
ตุ๊บป่อง หล่อนตุ๊บตุ๊บฉันรักพี่